ดูความคืบหน้าหลังที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการนำเสนอข่าวกันไป
ค่ะ
ตอนที่นำเสนอข่าวตอนแรกๆเนี่ยบอกเป็น
อืม
กรณีของนักธุรกิจชาวจีน
ค่ะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาสรุปเป็นนักธุรกิจชาวกัมพูชาจำได้ไหมกรณีที่มีชายฉกรรจ์อ้างตัวบอกเป็นเจ้าหน้าที่กองปราบเป็นเจ้าหน้าที่จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกรมน.
ก็คือตำรวจเก๊อะ
ไปซะเสร็จแล้วก็ไปรีดเงินเขา3,100,000 บาทใส่ถุงเสร็จแล้วก็ไปปล่อยเขาลงหน้าปากซอยเขาเดินกลับบ้านเขาจ่ายเงินให้ไป
อืม
แล้วเราก็บอกว่ามีคนร่วมก่อเหตุเนี่ย4 คนดูตามภาพคุณผู้ชม4 คนเนี่ยตามจับมาได้ก่อนหน้านี้เนี่ย3 คน เหลือคนสุดท้ายที่เขาบอกคนนี้หัวหน้าแก๊งล่าสุดตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุมนายบุญเสริมอายุ 53 ปี บริเวณข้างสนามกีฬาแห่งชาติคือสนามศุภชลาศัยเขตปทุมวัน ซึ่งจากการสอบปากคำเจ้าตัวให้การรับสารภาพเป็นผู้บงการก่อเหตุทั้งหมด รู้จักกับทางผู้เสียหายมาได้ประมาณ6 ปีรู้จักกันด้วยนะ
อืม
สาเหตุที่ลงมืออ้างว่าต้องการทวงหนี้
ค่ะ
ท่านบอกอ้าวแล้วมันเป็นหนี้อะไร ตอบไม่ได้ไม่บอกว่าเป็นหนี้อะไรหลังก่อเหตุเสร็จปั๊บ เอาเงินไปแบ่งกันคนละ 500,000 500,000 500,000 แล้วก็ถูกจับกุมตัว ตอนนี้เขาบอกแก๊งนี้ยังมีที่ไม่ได้ปรากฏภาพอยู่ในกล้องอีก1 คนที่กำลังตามจับกุมตัวกันอยู่นะครับ